อันนี้เป็นครั้งแรกของผมกับเกมนี้ ความบรรลัยจะบังเกิดหรือไม่ ไปดูครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเกม Bali Vacation นะครับ วันหยุดพักผ่อนที่บาหลี ว้าว มาดูอัตราแจกรางวัล ผู้เล่นสามารถดูได้ตรงนี้นะครับ ก็จะมีอัตราการแจกรางวัลว่าจ่ายเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ฟีเจอร์พิเศษต่างๆของเกมนี้ เกมนี้มีให้ซื้อฟีเจอร์ด้วย มันแน่นอน วันนี้ผมเตรียมมาไม่เยอะนะ เตรียมมาเท่านี้ เราจะสตาร์ทที่ bet เท่านี้ก่อน เดี๋ยวผมจะลองปั่นก่อนเลย 30 ตา หมุนๆเพื่อนๆท่านใดที่เคยเล่นเกมนี้ก็ทักมาพูดคุยกันได้นะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกของผมกับเกมนี้ ความบรรลัยจะบังเกิดหรือไม่ ไปดูครับ มันแจกยังไงผมยังงงตอนนี้ ต้องเรียงยังไงถึงจะตรงใจเธอ เอ้ย แม่อีกทีได้ไหมหมุนแบบงงๆ โอ้ฟรีสปิน 1ตัวนะครับ โอ้เฮ้ยคือยังไง กระเป๋าเดินทาง เอ้ย อันนี้น่าจะเป็นฟีเจอร์ No Poker นะครับ เขาจะตัดตัวสัญลักษณ์ที่มีอัตราการจ่ายต่ำออกนะครับ พอเข้าใจไหมครับ ถ้าสมมุติว่ามีตัว A ตัว K ตัวแหม่ม ตัวแจ็ค ตัว10 อยู่บนกระดานนะครับ ฟีเจอร์เมื่อกี้จะตัดออกทั้งหมดเลย แล้วก็เหลือแค่ตัวจ่ายสูงให้เราได้ลุ้นกัน ผมเข้าใจประมาณเท่านี้ โอ้โหหมุนแบบ นิ่งมากอ่ะ ลองซื้อฟีเจอร์กันไหม750หรอ อ่ะลองซื้อดูเนาะ เผื่ออะไรดีๆจะบังเกิดกับเรา ฟรีสปิน3ตัวหมุน8ครั้งครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมสตาร์ทเลยเริ่ม เนี่ยครับเขาจะตัดนี่ไง เข้าใจนะครับเขาจะตัดไอ้สัญลักษณ์พวกนั้นออกแล้วเปลี่ยนเป็นพวกนี้แทน ทำให้เราได้ลุ้น รางวัลสูงขึ้น แตกบ้างไหมเนาะ บอกตรงนะท่านผู้ชมผมยังงงอยู่เลยว่ามันแจกยังไง ลุ้นไม่ถูกครับ โอ้ยมะพร้าวมะพร้าว มะพร้าวมาอีก โอเคไหลต่อ มะพร้าวอีกไหม สวย โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ ว้าวได้อยู่เท่ากับ ฟักมากครับ รู้สึกว่าเราจะเสียค่าฟีเจอร์ไป700กว่าหรือเปล่า เราได้คะแนนมาเป็น100กว่า ไม่คุ้มแหละ ลอง up size ไหม up size เป็นสัก20แล้วกันเนาะ หมุนแค่10ตาก่อน ขำๆครับไม่เคยเล่นมาลองเล่นถือว่าเป็นประสบการณ์ เราจะได้รู้ว่าเกมไหนแจกไม่แจกครับได้ตามกันถูกเนาะ สำหรับเพื่อนๆถ้าอยากให้ผมรีวิวเกมไหนก็ ทักคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ เจต่อ เจมาอีกทีมได้ไหม เกมนี้แจกแปลกๆเนาะ ไหนลองซื้อฟีเจอร์สิ โอ้ ฟีเจอร์3ตัวเหมือนเดิมฟีเจอร์ฟรีสปิน3ตัว ได้ฟรีสปิน8ครั้งนะครับ เห็นไหมเปลี่ยนสัญลักษณ์ หมวก อุ้ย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  ต่อผู้หญิงพัดผู้หญิงพัด ได้อยู่นะ โอ้ยอุ้ยไหลต่อไหลต่อ ไหลต่อครับ ไปต่อจ้า เริ่มเก็ตเริ่มเก็ต ขอไหลๆอีกสัก2ครั้งได้ไหม โอ้โหเลยเฉย มาอีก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  โอ้คูณ6นะครับตอนนี้ ลุ้นต่อลุ้นต่อ ตาสุดท้ายครับ อะไรจะเกิดขึ้น หมวกมาต่อครับ เอ้า งงครับงง ไม่ได้เหรอ งงเด้อ เดี๋ยวผมว่าเรามาซื้อฟีเจอร์ปิดท้ายดีกว่า เดินทางไปยังบาหลี ไม่ค่อยคุ้มเลยเกมเนี้ย ดีครับพกมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็เลยไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ ไหลต่อไหลต่อ ไหลต่อครับ ไหลต่อครับ ขอคูณ5ได้ไหม อ้อคูณ4พอ เหมือนว่าจะเริ่มแจกแล้วหรือเปล่า โอ้โหเลยไปนิด เพลายตรงเนี้ยครับมันต้องเพิ่มมาต่อครับมันจะยิ่งคูณเยอะเนี่ยตรงเนี้ย ไหลต่อมาไหลต่อมา ยังไม่ค่อยไหลเลย มะพร้าวสวยมะพร้าวต่อครับ ยังไม่เจอแบบช็อตแบบพีคๆเนาะ นางรำนางรำ ขอนางรำต่อ ยังไม่ค่อยสูงเลย โอ้ยับครับยับ โอ้ ผมนะยับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับเกมนี้ สำหรับผมผมว่ามัน ถ้าเล่นอีกมันอาจจะมาก็ได้เนาะ แต่สำหรับผมผมว่ามันแจกน้อยไปนิดครับ อาจจะเพราะว่าเราไม่ค่อยรู้ทริคในการเล่นด้วยมันก็เลยแบบ ยังไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ แต่ถ้าแบบใครเป็นเซียนเอ้ยพี่ตับ โอ้ กำลังจะจบรายการอยู่แล้วทำท่าจะเข้าเฉย ก็สำหรับผมผมก็เฉยๆครับ ต้องลองเล่นไปอีกสักพักหนึ่งให้มันคุ้นชินก่อน ถ้านี่เป็นเซียนเกมนี้ประจำอาจจะแบบ รู้ทริคดีอยู่แล้วด้วย สำหรับผมนี่มันครั้งแรกครับ อย่างที่เห็นครับก็รีวิวให้เพื่อนๆดูกัน สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปเราก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้คาดว่า คงต้องไปแล้วล่ะ เดี๋ยวไว้พบกันเกมอื่นผมจะรีวิวเกมไหนก็ติดตามกันได้นะครับ เดี๋ยวพบกันครับบ๊ายบาย